สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับสู่รายการคลินิกพืช by เวียนเกษตร 2018 นะครับวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสนะครับมาตามสัญญานะครับที่ให้ไว้นะครับก็สำหรับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเขาแอบถามแอด EP ที่ 8 แล้วนะครับก็เดี๋ยวลองมาดูกันว่ามีเรื่องราวมาจากจังหวัดไหนภาคไหนบ้างนะครับรอบนี้ก็ ใกล้เคียงครับมากันครบเกือบทุกภาคเลยนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันว่ามีตรงไหนบ้างเริ่มจากทางภาคใต้นะครับเรามีทางสงขลาทาง นครศรีธรรมราชนะครับขึ้นมาโซนทางภาคกลางก็มีทางราชบุรีนะครับสมุทรสาครนะครับอ่างทองลพบุรีนะครับ ค่อนไปทางซ้ายมือผมก็จะเป็นทางกาญจนบุรีนะครับก็มีคำถามเข้ามาโซนอีสานก็จะมีทางโคราชสกลนครแล้วก็เลยนะครับทางเหนือนะครับถือว่าเป็นทางเหนือแล้วกันจะมีมาจังหวัดเดียวก็คือเพชรบูรณ์นะครับเดี๋ยวลองมาฟังเลยแล้วกันว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับเพื่อที่จะให้เราได้เรียนรู้กันนะครับแล้วก็ แบ่งปันแชร์ประสบการณ์ร่วมกันนะครับ ดูซิว่าเขาแอบมาถามอะไรแอดบ้างนะครับเราเริ่มกันตรงทาง อีสานก่อนแล้วกันนะครับอีสานตอนนี้ทางโคราชมีถามเข้ามานะครับก็ถามเข้ามาว่าเพี้ยอ่อนนะครับในฟักทองนะครับตอนนี้ ค่อนข้างระบาดจะใช้อะไรดีนะครับเพี้ยอ่อนเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยเราใช้ยาในส่วนของกลุ่ม 4A เนี่ยสบายๆครับก็สามารถที่จะฆ่ามันได้สมัยก่อนนะวงเล็บนะครับอาจจะเป็นอิมิดาคลอพิดนะครับไทมีท็อกแซมอะเซทามีพิดอะไรพวกนี้แต่ก่อนมันก็ได้นะครับหรือบางพื้นที่มันก็ยังได้อยู่แต่พักหลังเนี่ยพื้นที่ที่มีการทำเกษตรอย่างต่อเนื่องพบว่ามันเริ่มไม่ได้ผลนะครับอาจจะต้องมียากลุ่มอื่นๆหรือยาตัวที่เก่งๆเพิ่มมากขึ้นนะครับสมัยก่อนอีกอันนึงก็คือกลุ่มอะบาพิโพนิลมันก็พอได้แต่ปัจจุบันมันไม่ค่อยได้นะครับแต่ผมยังมองว่ากลุ่มที่ค่อนข้างเก่งเพี้ยอ่อนก็คือกลุ่ม 1B นะครับจะเป็นกลุ่มของพวกกลุ่มยาเหม็นต่างๆนะครับก็คือจะมี อย่างเช่นยกตัวอย่างไดอะซินอนนะครับ โปรฟิโนฟอร์ดอะไรฟอร์ดพวกนี้ได้นะครับหรือ ผมแนะนำเป็น ตัวนี้ครับ เดี๋ยวนะครับเป็นตัวปินตุงนะครับผมจำชื่อสามัญก็คือจะเป็นโปไทโอฟอร์ดนะครับตัวนี้ค่อนข้างดีนะครับในส่วนของเพี้ยอ่อนเพี้ยแป้งอะไรพวกนี้ก็ได้เลยนะครับโดยเฉพาะในฟักทองเนี่ยก็โอเคใช้ได้อัตราใช้อยู่ประมาณสัก 30-40 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ เดี๋ยวลองมาดูจังหวัดอื่นทางโซนภาคอีสานอีกอันนึงนะครับก็จะเป็นทางจังหวัดเลยนะครับ มีคำถามเข้ามานะครับเขาปลูกฝรั่งปลูกมะพร้าวนะครับก็มีปัญหาพวกตระกูลพวกด้วงปวกแล้วก็หนอนในดินนะครับก็แนะนำเลยครับที่เราใช้กันประจำก็คือสารพิโพนิลมีทั้งเป็นรูปเม็ดนะครับเป็นรูปน้ำเป็นรูปครีมต่างๆพวกนี้ก็สามารถทำได้จะโรยรอบโคนต้นแล้วรดน้ำหรือจะใช้แบบน้ำผสมนะครับฉีดบริเวณโคนก็ได้หรือจะหยดให้พร้อมไปกับน้ำก็ได้นะครับ แล้วเขาบอกว่าเขายังมีปัญหาก็คือมะพร้าวเขาปลูกแล้วไม่ค่อยโตนะครับลองดูว่าเวลาเราปลูกมะพร้าวเนี่ยเราปลูกแล้วเอาถมดินมากเกินไปไหมถ้ามันเกิดว่ามองแล้วมันไม่โตเนี่ยถมดินมากเกินไปนะครับแนะนำให้โกยดินนะบริเวณรอบโคนต้นออกสักหน่อยนะครับแล้วก็อาจจะใช้กลุ่มพวกสารปรับปรุงดินนะครับเป็นพวกฮิวมิกอะไรพวกนี้นะครับโรยลงไปเพื่อให้รากเดินดีนะครับแล้วก็ อาจจะใช้ตัวที่ผมเคยแนะนำก็คือตัวกรีนแลนด์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เร่งรากเร่งยอดแล้วก็ทำให้มันแตกรากแตกยอดได้ไวขึ้นเขียวเร็วขึ้นนะครับตัวนี้ก็ผสมน้ำลดได้อาจจะใช้ร่วมกับพวกปุ๋ยเกล็ดก็ได้สูตรเสมอก็ได้นะครับผสมไปได้เลยนะครับแล้วก็สลับกับตัว ยาปวกด้วงหนอนตรงนั้นที่ผมแนะนำไปก็คือสารพิโพนิลนั่นเองนะครับโอเคนะครับ อีกจังหวัดหนึ่งนะครับก็คือทาง จังหวัดสกลนครนะครับก็คือมาปรึกษาในส่วนของยาฆ่าหญ้าใน แปลง ปลูกแตงนะครับแตงกวานะครับแตงร้านพวกนี้นะครับก็ปกติยาฆ่าหญ้าเราก็จะใช้อยู่2แบบนะครับประเภทที่เลือกทำลายและไม่เลือกทำลายนะครับก็คือประเภทที่เลือกทำลายก่อนแล้วกันพวกเลือกทำลายก็คือเราสามารถฉีดทับได้เลยก็คือประเภทยาใบแคบนั่นเองยาใบแคบอ่ะที่ในแตงนะครับใช้ได้แทบทุกตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคลีโทดิมฟูอาซิฟอปควิซาโลฟอปนะครับฮารอกซิฟอปพวกนี้นะครับหรือจะเป็นโพพาควิซฟอปพวกนี้ก็ใช้ได้หมดเลยฟอปนะครับทั้งนี้ส่วนใหญ่ก็สามารถฉีดทับได้เลยแต่ก็การตายก็จะแตกต่างกันนะครับลักษณะการตายแตกต่างกันบ้างนะครับภาคหลังก็ความนิยมในส่วนของคลีโทดิมจะมีความนิยมค่อนข้างเยอะนะครับดูเพราะดูจากเปอร์เซ็นต์ยาแล้วน่าจะเปอร์เซ็นต์สูงสุดในกลุ่มที่เป็นยาใบแคบส่วนถ้าท่านไม่ไล่ถ้าไม่ฉีดทับยอดนะครับจะเป็นหญ้าใบกว้างพวกนี้มีปัญหา ในแปลงแตงเนี่ยท่านก็สามารถใช้กลูโฟฟิเนตที่มาแทนยาเผาไหม้ที่เราเคยใช้กันนะครับอัตราสักประมาณสัก150 ซีซีแล้วค่อยๆไล่ระวังระวังอย่าให้ละอองไปโดนใบเยอะนะครับก็สามารถทำได้นะครับโอเคแต่ถ้าเป็นพวกหญ้าอื่นอย่างพวกแห้วหมูอะไรพวกนี้จริงๆมันมียาแห้วหมูอยู่แต่ในตระกูลแตงเป็นพืชอวบน้ำเราก็ไม่แนะนำให้ใช้นะครับเพราะว่ามีความเสี่ยงที่อาจจะดูดซึมแล้วก็ตายได้นะครับ โอเคนะครับเราเสร็จทางโซนอีสานเรามีทางภาคเหนือนิดนึงทางเพชรบูรณ์นะครับถือว่าเป็นภาคเหนือแล้วกันนะครับเป็นเหนือตอนล่างล่างมากๆด้วยนะฮะก็ถามเรื่องของยาเชื้อราเข้ามานะครับว่าจะเป็นวานิดาไมซินเฮกซาโคนาโซลนะครับว่าใช้ในถั่วเขียวได้ไหม นะครับส่วนตัวก็ว่ามันใช้ได้นะครับแต่ก่อนต้องบอกก่อนยา2ตัวนี้มันเริ่มเดิมทีมาจากแปลงนาข้าวนะครับส่วนใหญ่จะใช้กันในนาข้าววานิลาไมซินพวกใบขีดใบจุดนะครับโรค พื้นๆในส่วนของช่วงข้าวเล็กเช่นเดียวกับเฮกซาโคนาโซลนะครับก็อาจจะใหม่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับก็เป็นยาในส่วนของกลุ่ม3ที่ใหม่ขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นยาพื้นสมัยก่อนก็จะมีตัวหนึ่งก็คือพวกคาเบนดาซิมนะครับพวกนี้ก็จะใช้วนเวียนกันอยู่เนี่ยครับนาข้าวเนี่ยยุคสัก10กว่าปีที่แล้วเนี่ยวานิดาไมซินเฮกซาโคนาโซลคาเบนดาซิมจะหมุนกันอยู่ประมาณนี้นะครับพักหลังก็ถือว่าเป็นยาแบบป้องกันกว้างๆไม่ได้เก่งมากนะครับก็คือฉีดแนะนำให้ฉีดก่อนที่จะเป็นโรคนะครับในถั่วเขียวก็สามารถใช้ได้ก็เลือกใช้ตัวใดตัวหนึ่งหรือสลับกันก็ได้นะครับโอเคเราเสร็จทางภาคอีสานนะครับทางภาคเหนือไปแล้วนะครับเราลงมาโซนภาคกลางดูซิเขาแอบถามอะไรบ้างนะครับ มาที่จังหวัดผมก่อนเลยจังหวัดลพบุรีนะครับมีถามเข้ามาในเรื่องของการ ปลูกต้นไม้ใหญ่นะครับบางคนก็ ซื้อบ้านใหม่นะฮะก็ปลูกต้นไม้ใหญ่ย้ายต้นไม้เข้ามาสั่งต้นไม้เข้ามานะครับก็พอปลูกเสร็จช่วงนี้นะครับโดยเฉพาะตอนนี้มันเป็นหน้าแล้งบางครั้ง ท่านอาจจะให้น้ำเยอะว่ากลัวว่ามันจะรากไม่เดินรากไม่ติดกลับกลายเป็นรากเน่าโคนเน่าก็มีนะครับถ้าอาการเริ่มแรกก็จะใบล่างๆเหลืองๆนะครับถ้าหนักแล้วก็จะใบก็จะร่วงหมดเลยนะครับก็อาจจะมีปัญหาเรื่องพวกรากเน่าพวกนี้ท่านอาจจะต้องใช้พวกยา กันโคนเน่าบ้างนะครับจะเป็นพวกกลุ่มฟอสฟอรัส acid ก็ได้นะครับหรือจะเป็นโคนโทนฟอร์ดก็ได้หรือจะเป็นพวกโพคาโมคาบก็ได้หรือพวกซูเปอร์ฟอสนะครับกลุ่มพวกนั้นใช้ได้เลยนะครับลดได้เลยกันเรื่องโรครากเน่าโคนเน่าได้นะครับพอรักษามันหายเสร็จก็ต้องใช้ตัวที่กระตุ้นในการออกรากนะครับตรงนี้ก็ ต้องใช้ด้วยก็ผมแนะนำเป็นตัว B1 หรือเพื่อนพวกกรีนแลนด์ที่ผมแนะนำประจำก็ได้นะครับก็ลดต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับเพื่อกระตุ้นแล้วก็สังเกตว่ายอดใหม่มันเริ่มแตกได้ไหมถ้ายอดใหม่มันเริ่มแตกได้แสดงว่าเขาเริ่มปรับตัวกับพื้นที่ใหม่ที่เราย้ายมาปลูกได้แล้วนะครับโอเคนะครับเราไล่มาโซนภาคกลางก็จะมีในส่วนของจังหวัดอ่างทองมีถามเข้ามานะครับเรื่องเพี้ยไฟในแตงนะครับตอนนี้เพี้ยไฟหนักจริงๆนะครับอย่างที่ผมบอกสมัยก่อนเราใช้พวกตระกูล กลุ่ม 4A พวกนี้อิมิดาอะไรพวกนี้นะครับอะเซทามิพิดไทมิท็อกแซมเนี่ยมันอยู่แต่ปัจจุบันมันไม่อยู่แล้วนะครับ ตัวที่ดีที่สุดนะตอนนี้ที่เราใช้กันอยู่เนี่ยก็คือตระกูลพวกสไปนิโทแลมนะครับในกลุ่ม 5 ซึ่งมันมีหลายเปอร์เซ็นต์มากเลยนะครับลองดูมันจะมีตัวบวกด้วยตัวบวกเมทอกซี่ฟิโนไซด์มันก็จะได้เรื่องหนอนด้วยแต่ถ้าแรงขึ้นมาส่วนใหญ่ที่เขาใช้กันก็คือ Exor ก็คือตัวนั้นจะเป็น 12% SC นะครับแต่ถ้าอยากให้แรงขึ้นดีที่สุดละนะครับผมก็แนะนำตัวแอมพาราก็คือตัว สไปนิ สไปนิโทแลมความเข้มข้น 25% WG นะครับก็ใช้อัตราเริ่มต้นอยู่ที่ 5 กรัมนะครับถ้ามันหนักๆเข้าก็ 7.5 กรัมนะครับ ลองใช้ดูแต่ถ้าเป็นตระกูลแตงเนี่ยใช้อย่าให้เกิน 7.5 เนี่ยผมว่าโอเคแล้วนะครับไม่งั้นยอดท่านจะมีปัญหาได้นะครับอาจจะหงอยได้สลดได้นะครับแต่ถ้าเป็นพวกพริกเนี่ยผมเคยทดลองใช้ถึง 10 กรัมแล้วถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับโอเคนะครับเราไล่เลียงลงมาตอนนี้ลงมาถึงทางสมุทรสาครนะครับถามเข้ามาเรื่องของเชื้อราที่โคนนะครับต้นมะลินะครับก็ถ้าเป็นพวกรา เม็ดผักกาดหรือว่าเป็นพวกลักษณะเชื้อราที่อยู่ตรงโคนดินนะครับก็ใช้ตระกูลพวกอันนี้ก็ได้ นะครับ โฟเพตก็ได้นะครับหรือจะเป็นตระกูลพวก โพคาโมคาบก็ได้ฟอสอีทิลอลูมิเนียมก็ได้หรือกรดฟอสฟอริกก็ได้นะครับพวกนี้ก็ลดอย่างต่อเนื่องนิดนึงช่วงแรกอาจจะสัก 4-5 วันครั้งนะครับต่อเนื่องสัก 2-3 ทีนะครับพอเริ่มดีขึ้นเราก็ปรับระยะห่างไปนะครับคอยใช้ป้องกันโดยตลอดได้ 7-15 วันประมาณนี้นะครับก็น่าจะดีขึ้นนะครับ โอเคนะครับเราไล่ลงมาจนถึงจังหวัดราชบุรีแล้วนะครับราชบุรีมีเรื่องราสนิมในถั่วฝักยาวถามเข้ามานะครับส่วนใหญ่ราสนิมเนี่ยที่เราแนะนำกันก็จะเป็น กลุ่ม3นะครับเชื้อราในกลุ่ม3ก็คือที่ลงท้ายด้วยโคนาโซนทั้งหลายเมื่อกี้ที่พูดถึงเฮกซาโคนาโซนก็ได้นะครับ ทีบูโคนาโซนนะครับโพพิโคนาโซนพวกนี้ก็ใช้ได้หรือจะบวกโพคลาดก็ได้นะครับอีกกลุ่มหนึ่งที่นิยมใช้กันก็คือกลุ่มที่ลงท้ายด้วยสโตบินนะครับเริ่มต้นด้วยอะซ็อกซี่โซบินนะครับ หรือจะเป็น มันมีหลายตัวนะสโตบิน นะครับพีคอกซี่โซบินนะครับหรือไตฟ็อกซี่โซบินอะไรพวกนี้นะครับพวกนี้ลองไปหาดูนะครับใช้สลับกันไปหรือมัน บางยี่ห้อบางตัวเขาก็จะมีตัวบวกมาด้วยแล้วนะครับถ้ามีช่วงที่มีดอกก็อาจจะใช้เป็นรูปครีมถ้าเป็นช่วงที่ไม่มีดอกก็ใช้เป็นรูปน้ำมันก็ได้นะครับโอเคเราไล่เรียงลงมาเรากระโดดไปทางกาญจนบุรีสักนิดนึงนะครับทางซีกฟากตะวันตกมีอยู่ท่านหนึ่งนะครับถามเรื่องมะเขือเปราะยอดไม่ค่อยเดินนะครับแล้วก็เหลืองด้วยนะครับลองดูนิดนึงก่อนนะครับว่ามีปัญหาอะไรเป็นเพี้ยไฟหรือเปล่าหรือว่าขาดธาตุอาหารนะครับตอนนี้ที่เท่าที่ มีลูกค้าถามเข้ามาลูกเพจถามเข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีเรื่องทางธาตุอาหารด้วยนะครับก็แนะนำให้ กลับไปที่เบสิกเลยครับไปปรับปรุงเรื่องของปุ๋ยใหม่นะครับอาจจะใช้ปุ๋ยเกล็ดนะครับที่มีตัวหน้าสูงนิดนึงนะครับมีตัวกลางมีตัวท้ายด้วยนิดหน่อยนะครับแล้วมาบวกกับพวกกลุ่มธาตุรองธาตุเสริมนะครับเพื่อให้เขา มีธาตุอาหารที่ครบถ้วนนะครับเสร็จแล้วก็ใช้ปุ่มฮอร์โมนที่ใช้กระตุ้น เรียกยอดเรียกรากนิดนึงนะครับน่าจะฟื้นคืนได้ดีแต่ถ้าปัญหานั้นเกิดจากเพลี้ยไฟก็ไปเริ่มต้นใช้ที่ยาเพลี้ยไฟขึ้นมานะครับถ้าอาการหนักก็อย่างที่แนะนำไปเมื่อกี้ก็ใช้สไปนิโทแลมไปเลยแต่ถ้ามันไม่หนักมากก็เริ่มใช้จากกลุ่ม 4A แล้วกันนะครับ ลงมาจะหมดคำถามแล้วอีก2ท่านมาจากทางใต้นะครับทางใต้ถามเข้ามานะครับเรื่องของต่อเนื่องเลยแล้วกันนะครับทางจังหวัดสงขลาถามเรื่องแมลงหวี่ขาวนะครับเมื่อกี้ก็อธิบายไปส่วนหนึ่งนะครับกลุ่ม 4A ก็ถือว่าค่อนข้างดีแต่กลุ่มใหม่ๆที่ใช้ได้ผลค่อนข้างดีนะครับก็คือกลุ่ม29ก็คือตัว ฟอนิคามิดนะครับหรือกลุ่ม 9B นะครับ เดี๋ยวนะครับไพมีโทซีนพวกนี้นะครับใช้ได้นะครับถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับหรือไปบวกกับพวกกลุ่มบูโฟเฟซินเพื่อช่วยในการที่จะ คุมไข่เขาสักนิดหนึ่งนะครับสลับไปนะครับอีกตัวหนึ่งในกลุ่ม นี้ก็ใช้ได้นะครับกลุ่ม 3A อีโทเฟนฟ็อกก็ถือว่าโอเคนะครับในกลุ่มของแมลงหวี่ขาวเพราะมันจะได้กลุ่มพวกเพี้ยจักจั่นด้วยเพี้ยกระโดดได้พวกนี้มันจะเป็นกลุ่มใกล้เคียงกันนะครับแมลงใกล้เคียงกันแล้วก็อาจจะใช้กลุ่ม 1A บ้างก็ได้นะครับสารพวกโพฟอกซัวพวกนี้นะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่สามารถเอามาใช้ควบคู่ได้นะครับหลักๆก็คงเป็นกลุ่ม 4A ไปก่อนถ้ามันไม่หนักมากนะครับแล้วค่อยไล่เรียงความแรงขึ้นมาตามที่ผมได้แนะนำไปแล้วกันนะครับ ท่านสุดท้ายจากทางจังหวัด นครศรีธรรมราชนะครับ เขาบอกว่ามีปัญหาเรื่องการเลือกใช้ยาฆ่าใบแคบนะครับในผักชีและขึ้นช่ายนะครับบางคนอาจจะเอ๊ะก็ใช้ได้นี่นะ ยาใบแคบทั่วไปใช้ได้จริงๆมันมีทริคหรือถ้าใครสังเกตนิดนึงนะครับจำไว้เลยนะครับถ้าเป็นสารคลีโทดิมนะครับ 24% เนี่ยไม่สามารถใช้ในผักชีได้นะครับเพราะว่ามันจะทำให้ผักชีเหลืองนะครับจำไว้เลยอย่าเอาคีโทดิมไปฉีดผักชีหรือแม้กระทั่งในขึ้นช่ายก็มีอาการเหมือนกันนะครับก็ลองดูนะครับ ลองใช้เป็นในส่วนของโพพาควิโซฟอปนะครับหรือเป็นฮาล็อกซิฟอปก็ถือว่าโอเคหรือ เป็นพวกฟูอาซิฟอปก็ได้นะครับพวกนี้จะปลอดภัยหรือถูกสุดเลยก็ควิลาโซฟอปนะครับระวังนิดนึงนะครับสำหรับการใช้คีโรดิมในส่วนของผักชีไม่งั้นท่านจะไม่ได้ผักชีขายแน่แน่ๆเลยนะครับเพราะว่าผักชีท่านจะเหลืองสวยเลยนะครับมันไม่ตายหรอกครับแต่มันเหลืองมันขายไม่ได้นะครับโอเคนะครับก็มีประมาณนี้นะครับมีทั้งหมดประมาณ11จังหวัดนะครับที่สอบถามเข้ามาทั่วทุกภาคส่วนนะครับสำหรับ วันนี้ในส่วนของเขาแอบถามแอดใน EP ที่ 8 นะครับหวังว่าเรื่องราวตรงนี้จะเป็นประโยชน์แก่หลาย ๆ ท่านนะครับที่ปลูกพืชที่คล้าย ๆ กัน หรือมีปัญหาคล้าย ๆ กัน ก็เอาไปเป็นแนวทางในการปฏิบัติแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าท่านใดมีปัญหาไม่เข้าใจหรือต้องการตัวยาก็สามารถสอบถาม inbox เข้ามาที่ผมโดยตรงได้เลยนะครับโอเค วันนี้ผมแท็กซี่และเพจ พีเอ็น เกษตรนะครับภายใต้รายการคลินิกพืช by พีเอ็น เกษตร 2018 กับช่วงเขาแอบถามแอดใน EP ที่ 8 สำหรับวันพฤหัสนี้นะครับขอลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ